ดาบแห่งแสงตัดพันธนา ปลุกศรัทธาที่หล่นหาย เปลวสีฟ้าจะจากกาย เผาเงาใจ ให้ละลาย
สาส์นจากอัครเทวดามีคาแอล วาง สัมภาระแห่งความกังวล แล้วโอบกอดปัจจุบันขณะ ท่านเคยไหมที่ใช้เวลาทั้งคืนครุ่นคิดถึงเรื่องที่ยังมาไม่ถึง หรือใช้เวลาทั้งวันขังตัวเองไว้ในความคิด วนเวียนอยู่กับสถานการณ์ที่อาจไม่มีวันเกิดขึ้นจริง ความกังวลคือเงาที่แนบเนียน มันมักจะคลืบคลานเข้ามาในใจของเรา แล้วกระซิบโน้มน้าวให้เราเชื่อว่า การเฝ้าระวังอย่างสูงสุด คือการปกป้องตัวเอง วันนี้อัครเทวดามีคาแอล ปรารถนาจะนำแสงสว่างมาเพื่อขับไล่เงานี้ และมอบความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะปลดปล่อยหัวใจของท่านให้เป็นอิสระ ภาพลวงตาที่ปล้นชิงสันติสุข อัครเทวดามีคาแอล ปรารถนาให้ท่านเข้าใจความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้งว่า ความกังวลไม่ได้ช่วยหยุดยั้งสิ่งเลวร้ายไม่ให้เกิดขึ้น มันเพียงแค่ปล้นชิงสันติสุขที่ท่านควรจะได้สัมผัสในขณะนี้ไป พวกเราต่างเคยใช้ค่ำคืนมากมายไปกับการคิดฟุ้งซ่าน และใช้เวลามากมายไปกับการขังตัวเองไว้ในหัว เล่นฉากละครที่อาจไม่มีวันฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่มีคาแอลย้ำเตือนว่า ชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นในหัวของเรา แต่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง และเราพลาดช่วงเวลาอันงดงามของชีวิตไปมากมายเหลือเกิน เมื่อเรามัวแต่หลงทางอยู่ในดินแดนแห่ง ถ้าหากว่า สัมภาระที่ไม่จำเป็นและพลังงานที่สูญเปล่า ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่ท่านเครียดกังวลนั้น หากไม่เคยเกิดขึ้นเลย ก็มักจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ท่านจินตนาการไว้ กระนั้นเรากลับแบกรับน้ำหนักของความกังวลนั้นไว้ ราวกับว่ามันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องแบกรับ ณปลายทางของวัน ความกังวลไม่ได้ทำให้ท่านเตรียมพร้อมมากขึ้น มันทำให้ท่านเหนื่อยล้าลงเท่านั้น การเตรียมพร้อมที่แท้จริงเกิดจากสติที่สงบนิ่ง ไม่ใช่เกิดจากจิตที่หวาดกังวล คำถามจากสวรรค์และคำเชิญสู่ปัจจุบันขณะ ณ ขณะนี้อัครเทวดามีคาแอล ปรารถนาจะมอบคำถามให้ท่านได้พิจารณาว่า หากท่านกำลังแบกบางสิ่งที่หนักอึ้งอยู่ในใจ จงถามตัวเองเถิดว่า สัมภาระชิ้นนี้ ใช่ของท่านที่ต้องแบกรับจริงหรือ
หลายครั้งที่ความกังวลที่เราแบกไว้ไม่ใช่ของเราด้วยซ้ำ อาจเป็นความคาดหวังของผู้อื่น หรือความกลัวที่สังคมปลูกฝัง ถึงเวลาแล้วที่จะวางมันลง และนี่คือวิธีที่ท่านจะทำได้ จงหายใจ ง่ายๆแค่นั้น เพียงแค่กลับมาจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าและออก ลมหายใจคือสมอเรือที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ที่จะดึงท่านกลับมาสู่ความสงบในปัจจุบัน จงกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ ลองใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 สัมผัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มองดูสีสันรอบตัว ฟังเสียงที่เกิดขึ้น รับรู้ถึงสัมผัสของเท้าบนพื้น การทำเช่นนี้จะดึงท่านออกจากความคิดและกลับมาสู่ชีวิต จงไว้วางใจ ไว้วางใจในความแข็งแกร่งของตัวท่านเอง มิคาเอลปรารถนาจะย้ำเตือนความจริงข้อสุดท้าย ให้ท่านได้จดจำไว้ในหัวใจว่า ท่านได้ผ่านพายุทุกลูกมาได้จนถึงวันนี้ และท่านจะผ่านพายุลูกนี้ไปได้เช่นกัน เปรียบเทียบกับสถานการณ์โลกจริง ความกังวลที่ไม่เคยช่วยแก้ปัญหา ลองนึกภาพนักเรียนที่กำลังจะสอบ การนั่งกังวลว่าจะสอบตก ไม่ได้ช่วยให้เขาทำข้อสอบได้ แต่กลับทำให้สมองตื้นและเหนื่อยล้า สิ่งที่ช่วยได้จริงๆ คือ การเตรียมตัวซึ่งมาจากการลงมือทำในปัจจุบัน คือการอ่านหนังสือด้วยจิตที่สงบและมีสมาธิ ความกังวลในชีวิตก็เช่นเดียวกัน มันไม่เคยแก้ปัญหา มีแต่จะบั่นทอนพลังงานที่เราควรจะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาจริงๆ บทสรุป เลือกสันติสุขแทนความกังวล สาส์นจากอัครเทวดามีคาแอลในวันนี้ คือการเชื้อเชิญอย่างอ่อนโยน ให้เราเลือกที่จะวางสัมภาระแห่งความกังวลที่ไม่จำเป็นลง และหันมาโอบกอดของขวัญแห่งปัจจุบันขณะที่อยู่ตรงหน้า ความกังวลคือการจ่ายดอกเบี้ยให้กับหนี้ที่อาจไม่มีอยู่จริง แต่สันติสุขคือสมบัติล้ำค่าที่เราสามารถเลือกที่จะสัมผัสได้ในตอนนี้เลย อย่าใช้ปัจจุบันขณะอันล้ำค่าไปจ่ายเป็นค่ามัดจำให้กับความกลัวในอนาคตที่ยังไม่มาถึง จงหายใจ วางมันลง แล้วท่านจะพบว่าท่านแข็งแกร่งกว่าที่ท่านเคยคิดไว้เสมอ
ฉันยืนได้ด้วยศรัทธา ด้วยรักแรง กล้า ไม่สั่นไหว เขาคอยเตือนให้กล้าก้าวไป ดาบแห่งแสงสว่างสวย วางใจในทูตแห่งสวรรค์ ไม่ใช่แค่เสียงปลอบเบาๆ แต่เขาเฝ้าผลัก ฉันกล้าเดิน ในความกลัวมีดาวพระชันจงเพลิดเพลิน การเดินทาง ฉันยืนได้ ด้วยศรัทธา ด้วยรักแรงกล้า ไม่สั่นไหว เขาคอยเตือนให้กล้าก้าวไป ดาบแห่งแสงสว่างสวย วางใจในทูตแห่งสวรรค์ ขอบคุณที่อยู่ ใกล้ใจ แม้มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ มีค่า ทรงพลัง เพียงวางใจ คือรักแท้สว่างสวย อันงดงาม